สวัสดีค่ะทุกคน เกี่ยวกับแม่ชีคนนี้นะคะ ไม่รู้เขาจะวิ่งไปที่ไหน บ้านของเขาอยู่ที่ไหน เราจะไปสืบสวนกันให้ค่ะ ตามเขาไปเลยนะคะ ตอนกลางดึกสักประมาณสามทุ่ม จุดยี่สิบเขาจะวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน รอตรงนี้เลยค่ะ เขาจะวิ่งลงมา แล้วบ้านของแม่ชี อยู่ที่ไหนเรางงมาก แม่ชีระวังโดนรถชนนะคะอ่ะ ทุกคน เห็นไหมที่แม่ชีเขาวิ่งไปกันตรงนี้ คุณเห็นไหม ในบ้านของเขาอยู่ไหนอ่ะ บ้านของเขาอยู่ไหนนะบ้านของเขาอยู่ไหน บ้านของเขาอยู่ไหนเลี้ยวไหม เฮ้ย ไป เฮ้ยเฮ้ย บายบายเขาบายบายเขาเอาไหมเอาไหม ไม่ต้องสวนเขาทั้งนั้นละไปขับรถไปต่อค่ะ
กำลังวิ่งตามไปพี่ฝนหาทางออกก่อนได้เลย
เดี๋ยวได้พี่ฝนเจอนี่แล้วเจอกล่องอะไรไม่รู้ ใส่เซลล์พลังงาน
ตายบ่อยจัง
อะไร
เอกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้กำลังวิ่งตามไปน่าจะใกล้ถึงพี่ฝนแล้วนะ
บ้าน อยู่ที่โรงเรียนหรืออะไร
กำลังจะหาทางออก
ดูเลยครับ
นั่นไงเจอชื่อแล้ว
เจอชื่อแล้วเหรอ เจอแล้วใช่ไหม
แม่ชีเขาวิ่งไปแล้ว
ทางไหนต่อ
ไปทางไหนต่อดีเราก็ไม่รู้
เลยเลยครับดูเลย
อยู่ตรงนั้นนะพี่ว่าต้องอยู่ตรงนั้นแน่เลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตามไป
นอนน่ะ นอนเอานอนอีดิ นอนสินอนนอนเร็ว
ตามไปเลย
ตามฟันเฟืองไป
นี่ไงนี่ไงทาง
นั่นไง
ไปดู
ไงนั่นไงเลี้ยวเลยนะเลี้ยวแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เร็ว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 
เฟืองเฟืองอะไรไม่เอาเลย
ไปก่อนไปก่อนนี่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 ลูกศรมา
โอ้ยดีจังเลยมีลูกศรด้วยโอ้เอ๊ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว exit เร็วเร็ว
ติด เดินไม่ดูตามาตาเรือกันตกลงไปตายหมดเลย เซ็งเลย อ้าวโอ้ยโดน
เอา
โอ้ยโดนโดนเสียบอ่ะ
หมายเอาใหม่นั่นน่ะเออนั่นแหละโดนประกายหนาม
โดนกับเขาด้วยเหรอ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา
ระวังระวังตรงนี้ระวัง
โอ้ดังฟึบเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
หวาดเสียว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 
ปึ๊บมาแล้วมาแล้ว
หนูว่าแล้วเรา ยารักษาให้เรากลับร่างเดิมเลย
ก่อนจะกลับร่างเดิมออกไปจากที่นี่กันก่อนดีกว่า
กดปุ่มกดปุ่ม
กดลิฟต์
ลิฟต์แล้วลิฟต์แล้วถ้าเปิดลิฟต์ออกไปนี่เราจะเจออะไรหรือเปล่า
ทำไมพี่ฝนจมลงไปอ่ะ
ฝนไม่ได้จมลงหน่อยนะฝนนอน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ออกไปได้ใช่ไหม
เฮ้ยทุกคน
ต้องระวังนะ
เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้ว
เฮ้ยพี่เอก
เราจะจะ
อ้าวเรียบร้อยเลย
เลยเหรอ
เราจะปิดปิดฉันจะปิดสี่
ต้องโดดเอา
เอ้า
นี่คือบ้านของแม่ชี แม่ชีจะมาแปลงร่างเป็น กระสือ
โดดได้เหรอ
แม่ชีที่ลิฟต์นะคะ อย่าตามแม่ชีมาแบบนี้นะ ไม่งั้นทุย ไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย